สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับและเราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก็หยุดภารกิจส่วนตัวไปหลายวันเลยทีเดียวครับซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะกลับมาเจอกันในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะกับโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 กับเกม Euro 2024 นัดชิงชนะเลิศที่ทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนก็จะพบกับทัพสิงโตคำรามอังกฤษและกับศึกโคปาอเมริกา 2024 ครับที่จะเป็นการพบกันระหว่างทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็จะพบกันกับทางด้านทัพโคเคนอย่างโคลัมเบียส่วนในทิศทางของทั้ง2เกมจะออกไปมุมไหนและในทางฝั่งไหนจะมีสิทธิ์ลุ้นกับตำแหน่งแชมป์ของ2รายการนั้นเราก็มาตามลุ้นตามเชียร์ไปพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับผมและทีมงานก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางนะครับกับเกมในคู่แรกนะครับกับศึก Euro 2024 ในเกมรอบชิงชนะเลิศโดยที่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนอดีตแชมป์ยูโร3สมัยก็จะพบกับทางด้านทัพสิงโตคำรามอังกฤษและกับราคาไม่กั้นกดเกมในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมหรือราคา 0.25 ครับสำหรับการเจอกันของคู่นี้ครับถ้าจะดูจากภาพรวมแล้วทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนนั้นก็ยังมีผลงานที่ดูดีกว่าทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามอยู่พอสมควรครับเพราะถ้าเราจะดูจากผลงานตั้งแต่ในรอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาก็ยังเอาชนะมาได้ทั้งโครเอเชียอิตาลีและแอลเบเนียโดยที่พวกเขาเองครับก็ยังสามารถเก็บ clean sheet ไปได้ทั้ง3เกมในรอบแบ่งกลุ่มแถมยังไม่พอครับกับเกมในรอบ 16 ทีมทัพกระทิงดุแม้ว่าพวกเขาจะเสียประตูให้กับจอร์เจียไปก่อนแต่ทว่าพวกเขาเองก็ยังสามารถยิงแซง4ประตูและก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้อย่างสวยงามส่วนผลงานในรอบ 8 ทีมเองนะครับแม้ว่าพวกเขาจะต้องเจอศึกหนักอย่างทางด้านทัพอินซีเหล็กเยอรมันเจ้าภาพแต่บรรดาสิงห์กระทิงหนุ่มก็ยังใช้ความสดบทความเก๋ายิงประตูเอาชนะมาได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษแม้ผลงานในเกม 90 นาทีจะเสมอกันด้วยสกอร์1-1 ก็ตามครับส่วนกับผลงานในรอบรองชนะเลิศทางฝั่งของสเปนก็เพิ่งจะเชือดทัพตาไก่ฝรั่งเศสมาแบบทั้งโลกก็ให้เป็นเกมติดดาวด้วยสกอร์2-1 ครับส่วนทางฝั่งของทัพสิงโตคำรามกับผลงานในศึก Euro 2024 หนนี้ซึ่งก็อย่างเป็นที่รู้กันนะครับว่าผลงานของพวกเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่ในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเลยด้วยซ้ำแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะผ่านเข้ามาสู่ในรอบชิงชนะเลิศมาได้แต่จาก 6 เกมที่ลงสนามไปทัพสิงโตคำรามก็ยังทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นโดยที่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มครับพวกเขาก็เบียดเอาชนะเซอร์เบียมาได้ในเกมนัดเปิดสนามเพียงแค่นัดเดียวส่วนอีก 2 เกมที่เหลือครับก็เสมอไปทั้ง 2 เกมให้ทั้งเดนมาร์กและสโลวีเนียซึ่งจากผลงานที่ออกมาแบบนี้ก็กลับทำให้เส้นทางของพวกเขาก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้นกว่าทางฝั่งของสเปนมากกว่าครับก็เพราะจากทีมที่ลงมาอยู่ในสายล่างด้วยกันส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นทีมที่ดูจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านนะครับโดยที่ในผลงานรอบ 16 ทีมทัพสิงโตคำรามก็ยังเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอสโลวาเกียมาได้ในเวลา 90 นาทีด้วยสกอร์1-1 และพวกเขาครับก็ปิดฉากยิงประตูชัยเอาชนะมาได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยสกอร์2-1 ส่วนผลงานในรอบ 8 ทีมครับฟอร์มของทัพสิงโตคำรามก็ยังคงไม่กระเตื้องเท่าไหร่เพราะพวกเขาครับก็ยังเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอสวิตเซอร์แลนด์มาได้ด้วยสกอร์1-1 เหมือนกันก่อนที่จะเป็นฝ่ายดวลจุดโทษเอาชนะไปด้วยสกอร์รวมที่สกอร์6-4 และกับผลงานในเกมรอบรองชนะเลิศครับทัพสิงโตคำรามก็เอาชนะคู่ต่อสู้ไปในเกม 90 นาทีได้สักทีโดยการที่พวกเขา ก็เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับและถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของคู่นี้ถ้าจะมาดูจากภาพรวมใน 8 ครั้งที่เจอกันแล้วก็ดูว่าจะเป็นทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนที่ก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้เดือดกว่านะครับแต่ทว่าถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันใน 5 ครั้งหลังสุดทั้ง 2 ทีมก็มีผลงานที่ดูจะสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียวเพราะจาก 5 ครั้งที่เจอกันทัพกระทิงดุสเปนก็เอาชนะทัพสิงโตคำรามไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งและทั้ง 2 ทีมก็เสมอกันไปอีก 1 ครั้งครับและกับผลงานในครั้งล่าสุดทั้ง2ทีมนั้นเจอกันก็เป็นทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามที่ก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าเพราะพวกเขานะครับก็ยังสามารถเบียดเอาชนะทางด้านทัพกระทิงดุสเปนไปได้ด้วยสกอร์3-2ครับและถ้าเราจะมาดูการจัดทัพ11ตัวจริงในเกมนัดนี้ทางฝั่งของกุนซืออย่างดุยเลฟเต้แม่ทัพใหญ่ของทางฝั่งทัพกระทิงดุสเปนในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ในเกมนัดนี้ครับเหล่าบรรดาตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนจากเกมนัดที่ผ่านมาก็จะกลับมาลงสนามช่วยทีมเป็น11ตัวจริงอย่างครบครันครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูในนัดนี้ก็ยังคงเป็นทางด้านอูไนซิมอนผู้เล่นในแดนหลังทั้ง4รายในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยมาร์คคูคูเรยาเอมิลิกลาป็อกโลบินเลอนอมองแดเนียลคาบาคาวส่วนในคู่มิดฟิลด์ตัวคุมเกมในแดนกลางนั้นในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านฟาเบียนลุยส์ยืนคู่กับทางด้านโรดี้ส่วนในตำแหน่ง3ประสานมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมก็จะเป็นหน้าที่ของดานี่โอโมลามีนยามาลและนิโก้วิลเลียมโดยที่จะมีทางด้านอาวาโรโมราตาลงเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ครับส่วนทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามในนัดนี้ทางฝั่งของกุนซืออย่างกาเรตเซาเกตก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผนเก่ง 3-4-2-1 ครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ด3ประสานเซนเตอร์แบ็กในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยคลายวอลเกอร์มาร์คเกฮีและจอห์นสโตนส่วนในมิดฟิลด์แดนกลางทั้ง4รายในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านคอบบี้ไมนูดีแคนไรท์ลุคชอและบุคโยซากาส่วนในตำแหน่ง2ประสานตัวปั้นเกมในนัดนี้ฟิลโฟเดนกับจูดเบลลิงแฮมก็จะได้รับบทบาทยืนคอยปั้นเกมร่วมกันส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในนัดนี้ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของกัปตันทีมอย่างทางด้านแฮร์รี่เคนครับและสำหรับกับเรทราคาไมก้าที่ให้มาในเกมนัดนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมนะครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนถ้าเราทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.13 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามอังกฤษนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.82 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ได้มาในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมคู่นี้ครับแม้ถ้าเราจะดูจากเรทราคาที่เปิดมาบวกกับกระแสในต่างประเทศที่ได้มาในตอนนี้แล้วโอกาสที่ทั้งสองทีมนั้นจะจบลงด้วยผลเสมอในเวลา 90 นาทีก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเราจะมาวัดจากสถิติผลงานในตอนนี้ที่เกิดขึ้นผมเองก็ยังคงมองไปถึงชัยชนะของทางฝั่งของทางด้านทัพกระทิงดุสเปนมากกว่านะครับก็เพราะกับการที่พวกเขาก็ยังมีการจัดการรูปแบบทีมที่ก็ดูจะกลมกล่อมกว่าทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามและกับเกมในนัดนี้ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนก็น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะทางด้านทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษไปได้ในเวลา 90 นาทีครับสำหรับกับสกอร์ที่ออกมา ก็น่าจะเบียดกันไปแบบไม่ขาดที่สกอร์1-0ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่สเปนเน้นมั่นใจครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับกับศึกโคปาอเมริกา 2024 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพโดยทางฝั่งทัพฟ้าขาวแชมป์โลกอย่างทัพอาร์เจนตินาก็จะทำศึกแย่งแชมป์กับทัพโคเคนมามืดฟอร์มแรงอย่างโคลัมเบียและสำหรับเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมหรือราคา 0.25 เช่นกันครับสำหรับสถิติ head to head ในการเจอกันของคู่นี้ครับแม้ว่าจะมีไม่กี่ครั้งที่ทั้งสองทีมก็ต้องโคจรมาเจอกันในสนามเป็นกลางแบบนี้แต่เราจะสังเกตดูก็ได้นะครับว่าในช่วงหลังๆทั้งคู่เจอกันส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงที่ทั้งคู่ก็มักจะเจ๊ากันไปเสมอโดยผลงานที่ 5 ครั้งหลังสุดที่เจอกันทั้ง2ทีมก็เจ๊ากันไปถึง3ครั้งแล้วก็แบ่งกันชนะไปอีกทีมละ1ครั้งและกับผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุดก็เป็นเกมฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้ครับที่ในเกมนั้นๆทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโคลัมเบียไปได้ด้วยสกอร์1-0และถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานของทั้ง2ทีมก็ยังเข้าฝักเข้าฟอร์มพอๆกันแล้วก็ยังสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียวเพราะจากทั้ง5เกมในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งอาร์เจนตินาและโคลัมเบียก็ยังคงไม่แพ้ใครมาตั้งแต่ในเกมนัดแรกแถมทั้ง2ทีมนะครับก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมแล้วก็ยังมีเกมที่เสมอกันไปอีก1เกมเหมือนกันโดยที่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของทางฝั่งทัพฟ้าขาวพวกเขาก็ยังเก็บมาได้9คะแนนเต็มจากเกมแรกที่เอาชนะแคนาดามาได้ด้วยสกอร์2-0เกมต่อมาครับก็ยังมาเบียดเอาชนะทางด้านชิลีมาได้อีกด้วยสกอร์1-0และกับผลงานในเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาก็ยังเอาชนะเปรูมาได้ด้วยสกอร์2-0เช่นกันส่วนผลงานในรอบก่อนรองชนะเลิศครับทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวก็เกือบจะพลาดท่ากับทางด้านเอกวาดอร์แต่พวกเขาครับก็ยังดวลจุดโทษได้แม่นกว่าและก็ยังเอาตัวรอดมาได้ซึ่งสำหรับผลงานในเกมนัดรอบรองชนะเลิศทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวก็ยังเจองานง่ายกว่าของทางฝั่งโคลัมเบียครับโดยที่พวกเขาก็เอาชนะแคนาดามาได้แบบสบายๆที่สกอร์2-0ครับส่วนทางฝั่งของด้านโคลัมเบียนะครับแม้ว่าผลงานในเกมรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาก็อาจจะมีเกมที่เสมอกับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลมา1เกมก็ตามแต่กับผลงานก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้2เกมติดจากการเบียดเอาชนะปารากวัยมาได้ด้วยสกอร์2-1และก็ยังสอนเชิงคอสตาริกาไปถึงสกอร์3-0โดยที่ผลงานในรอบ8ทีมครับทางฝั่งของด้านทัพโคเคนอย่างโคลัมเบียก็ยังโชว์ฟอร์มโหดด้วยการถล่มปานามาไปแบบขาดลอยถึงสกอร์5-0และก่อนที่พวกเขาจะผ่านเข้ามาสู่ในรอบชิงชนะเลิศมาได้นั้นทางโคลัมเบียเองครับก็ยังสามารถเอาชนะอุรุกวัยที่เพิ่งจะหักอกทัพซัมบ้าบราซิลเก็บกระเป๋าไปก่อนในรอบ8ทีมมาได้ด้วยสกอร์1-0ครับและถ้าเราจะมาดูจากรายชื่อ 11 line up ตัวจริงของคู่นี้ทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวเจติน่านะครับพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-4-2 โดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับในเกมนั้นนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านเอมิเลโน มาติเนสโดยที่ในตำแหน่งปราการหลัง4ลายก็จะประกอบไปด้วยกอนซาโล มอนเทียล คริสเตียน โรเมโร ลิซาโด มาติเนส และนิโคลัส ตายาฟิโก ส่วนในตำแหน่ง4ประสานในตัวปั้นเกมในแดนกลางนั้น ในเกมนัดนี้เขาจะประกอบไปด้วยอังเคล ดิมาเรีย อเล็กซิส แบ็กอาลิสเตอร์ เอนโซ เฟอร์นันเดส และโรดิโก เดอปอส่วนในตำแหน่ง 2 คู่หูศูนย์หน้าในเกมนัดนี้ครับ ก็จะเป็นทางด้านจูเลียน อาวาเลส ที่ก็จะได้โอกาสลงสนามก่อน โดยที่เขาเองนั้นครับ ก็จะได้ยืนคู่กับทางด้านซูเปอร์สตาร์หัวใจของทีมอย่างทางด้านเลโอเนล เมสซี่ ส่วนทางฝั่งของโคลัมเบียครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ในเกมนัดนี้ก็ยังคงเป็นทางด้านคามิโล บากัส แผงปราการหลัง4ลายก็จะประกอบไปด้วยซาดิโก อาริอัส ดาวิซอน ซานเชส คาร์ลอส กูเอตา และโยฮัน โมมิกาส่วนในตำแหน่งคู่มิดฟิลด์ในเกมนัดนี้ก็จะมีทางด้านเจฟเฟอร์สัน เลอมายืนคู่กับมาซิอุส อูริเบ ส่วนในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนรุกนั้น ในเกมนัดนี้ก็จะมีทางด้านยอน อาริอัส ฮาเมส โรดิเกส และสตาร์ดาวดังจากหงแดงลิเวอร์พูลอย่างลุยอาสส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์ในนัดนี้ครับในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของยอน กอโดบาและสำหรับกับเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมนะครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.80 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านทัพโคเคนอย่างโคลัมเบียเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.13 ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่ได้มาในตอนนี้ กระแสที่ออกมาครับก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินามากกว่าในตอนนี้ และถ้าเราจะมาดูจากผลงานของทั้งสองทีม แม้ว่าภาพรวมนั้นทั้งคู่ก็อาจจะดูสูสีคู่คี่กันเอามากๆเลยครับกับผลงานที่ผ่านมา แต่ถ้าจะมาดูลึกๆกับผลงานที่มีความสม่ำเสมอในช่วงนี้แล้ว ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านโคลัมเบียนะครับที่พวกเขาก็ยังมีผลงานที่คงเส้นคงวา และก็ยังดูพีคกว่าทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินามากกว่าในช่วงนี้ แต่ด้วยกับปัจจัยหลักๆ ที่ในเกมนัดนี้ก็ยังเป็นเกมในนัดชิง ซึ่งดูแล้วทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาว ตัวผู้เล่นของพวกเขาก็น่าจะมีประสบการณ์ที่มากกว่าในเกมใหญ่ๆและกดดันแบบนี้ และด้วยปัจจัยแบบนี้เองครับก็จึงทำให้มุมมองของผม ก็ยังคงมองไปทางฝั่งของทางด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาพวกเขาก็น่าจะใช้ความเก๋าเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะโคลัมเบียไปได้ในเกมนัดนี้ โดยสกอร์ที่น่าจะเกิดขึ้นผมก็ให้ทางฝั่งของอาร์เจนตินาเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะโคลัมเบียไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่วางทางฝั่งทัพฟ้าขาวยิงยาวต้อนชัยครับ และก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ โดยเกมคู่แรกครับ ทัพกระทิงดุสเปนก็จะพบกับทางด้านทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปน โดยราคานั้นให้ต่อไปที่ราคา 0.25 ครับ เกมคู่ที่ 2 ทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็จะพบกับทางด้านทัพโคเคนอย่างโคลัมเบีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินา โดยกับราคาที่ให้นั้นก็ให้ต่อไปที่ราคา 0.25 เช่นกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือข้อเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้ได้ด้วยเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ